ผวาหนักเปิดคำทำนายกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดสะพรึง ย้อนคำทำนายสองพระเกจิดัง คำทำนายเป็นจริง ตรงเป๊ะ มันกำลังจะมาอีก ภัยพิบัติร้าย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะ สำหรับวันนี้เราก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย ท่านผู้ฟังคะในสังคมไทย ซึ่งอย่างรากลึกในวัฒนธรรมพุทธศาสนา ความเชื่อเรื่องคำทำนายจากพระเกจิอาจารย์หรือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อวิถีชีวิตของผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โลกเผชิญความไม่แน่นอน ทางภัยธรรมชาติ ภาวะเศรษฐกิจถดถอย และความขัดแย้งในหลายมิติ คำเตือนและคำทำนายจากพระสงฆ์ผู้มีชื่อเสียง จึงไม่เพียงถูกมองว่าเป็นถ้อยคำทางศาสนา หากยังถูกพิจารณาเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นช่วงเวลาที่หลายคนเริ่มรู้สึกถึงพลังงานของการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ทั้งจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นภัยแล้งที่ยืดเยื้อในบางพื้นที่หรือพายุฤดูร้อนที่รุนแรงกว่าปีก่อน น้ำท่วมหนักในเขตเมืองหลวงและปริมณฑล และล่าสุดจึงมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเข้ามาอีกรวมไปถึงความปั่นป่วนทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง ที่ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากรู้สึกไม่มั่นคง ท่านผู้ฟังคะ คำทำนายของพระเกจิดังๆ จึงกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ในหมู่ศรัทธาชน โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุการณ์ก็เริ่มเห็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงชัดเจน ท่านผู้ฟังคะ พระเกจิอาจารย์หลายรูปที่เป็นที่เคารพนับถือหลายๆท่าน มักจะแสดงธรรมพร้อมทั้งให้คำพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคต ทั้งในระดับบุคคลและระดับประเทศ ซึ่งบางคำทำนายนั้นก็ได้เกิดขึ้นจริงในอดีต จึงทำให้ผู้คนเกิดความเชื่อถือ และยกย่องว่าท่านเป็นผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ คำเตือนภัยที่ออกจากปากของท่านทั้งหลาย จะไม่ใช่สิ่งที่จะมองข้ามไปได้ง่ายๆวันนี้ทางเราจะขอพาทุกท่านมารู้จักกับสองพระเกจิดัง ที่ทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ เรียกได้ว่าเป็นพระที่หลายคนต่างพากันเลื่อมใสศรัทธา ในเรื่องของความเชื่อของบุคคลที่เลื่อมใส ศรัทธาในพระเกจิอาจารย์ดังของไทยก็จะมีเพียงพระเกจิไม่กี่รูปเท่านั้นที่หลายคนต่างพากันนับถือ และนอกจากความเลื่อมใสศรัทธาแล้วบางท่านก็จะมีพุทธคุณและวิชาอาคมกันอีกด้วยบางรูปถึงกับรู้เรื่องราวในอนาคตได้เลยและในวันนี้เราก็ได้นำเรื่องราวการทำนายของสองพระเกจิดังมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละบุคคล ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านแรกหลวงปู่สังวาลเขมโกแห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรีท่านบอกหลวงพ่อสนองกตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไหว้ถึงเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยมีดังนี้หลวงปู่สังวานพูดให้ฟังว่าสนองไม่ช้าพวกเราก็ต้องตายแล้วแต่โลกนี้จะเดือดร้อนแต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่างน้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่งแต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพกรุงเทพนี่น้ำท่วมมากท่วมถึงตึกสี่ชั้นเลยสนองเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะเตรียมรถให้ดีจะใช้รถเก่านะถ้าน้ำท่วมกรุงเทพนี่ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันแล้วไฟก็จะดับหมดเงินไม่มีค่าอีกแล้วเงินไม่มีความหมายเอาข้าวตากไว้จะดีกว่าตากเจ็ดวันเจ็ดคืนท่านบอกเราคือบอกหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีกรวยเลยนะ ไปนู่นเลยสระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะคลื่นยักษ์มันถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะวัดทุ่งนี้เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะน้ำไปสุดนครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิแล้วก็จะเกิดสงครามพระสงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลยสงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหมเราทำกรรมฐานมานานก็ยังไม่เห็น เชื่อก็ไม่ได้จะไม่เชื่อก็ไม่ได้นั่งเฉยไว้ก่อนท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทยไปดูสิเดี๋ยวเราตายวัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีนะเมื่อตอนหลวงพ่อสำเภาอยู่นี่ นั่นเจริญมากคนกรุงเทพก็อุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองมากทุกวันนี้วัดเงียบเลยอยู่ที่ลพบุรีเราอยากจะพาลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงปู่สังวานอยู่ก็อุดมสมบูรณ์เราอยากจะพาไปดูมันจะได้รู้ว่าเมื่อสิ้นเราแล้วนี่แม้แต่สุนัขก็คงจะอดข้าวตายท่านพูดไว้นะ แล้วหลวงปู่สังวานก็ได้พูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไปว่าให้เตรียมตัวไว้นะเราก็ถามว่าหลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยหรือพอไม่นานน้ำก็ท่วมท่วมภาคใต้เกิดสึนามิก็จริงอย่างหลวงปู่ว่าคนจะตายกันเยอะเคยเล่าไปแล้วไม่เล่าต่อแล้ว นี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ก็คงจะเหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่เจอยังไม่ถึงคือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพคนจะตายกันเยอะตายกันมากกว่านี้คราวนี้ท่านไม่ได้บอกปีนะท่านเตือนบอกให้ระวังตัวแต่อาตมาจะมีวิธีไป เดี๋ยวจะพาไป เป็นคนไม่ตื่นตูมเชื่อก็เชื่อแต่ไม่ตกใจ จะไปอย่างสวยๆถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวตายไว้ก่อนหากจะตายยิ้มตายอาตมาจะไม่ร้องไห้ตายเพราะฉะนั้นคนเรานะมันต้องตายวิบัติมันเกิดขึ้นเราไม่อยากให้เกิดวิบัติวิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้แต่ว่าป้องกันไม่ได้ท่านผู้ฟังคะซึ่งคำทำนายนี้เป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของหลวงปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแยอำเภอปักธงชัยเมืองโคราชหลวงปู่สังวานท่านพยากรณ์ไว้ที่จริง อาตมาไม่อยากจะออกทีวีเพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัวแต่ก็ดีแล้วพวกคนทั้งหลายที่มันหลงมันจะได้เบาลงบ้างแต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ เพราะหลวงพ่อเพอเจอสำหรับคำทำนายพระเกจิอาจารย์ดันท่านที่สอง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านผู้ฟังคะหากคำพูดนี้ไม่ได้หลุดออกจากปากของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิสายกรรมฐานที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้าสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ผู้คนก็คงจะไม่ออกอาการเหลียวซ้ายแลขวาไปตามค้นหาข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์และวิทยาศาสตร์ว่าคำทำนายของหลวงปู่ศิลาจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และจะแม่นยำเหมือนที่เคยทำนายเรื่องอื่นๆอย่างถูกต้องมาแล้วหรือไม่โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองยะขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้เกิดการจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมี พระศรีอริยวาระที่สอง ซึ่งในวันนั้นหลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือนญาติโยมทั้งหลาย ที่อยู่ภายในงาน จนเป็นที่ฮือฮากันไปทั่ว โดยที่หลวงปู่ศิลาเตือนไว้ชัดเจน ให้ทุกคนระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเน้นย้ำชัดเจนว่ากรุงเทพมหานครนี่แหละจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ จนผู้คนต้องหนีภัยแห่อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา และในปีนี้เอง ที่ดินแถบโคราชก็จะมีราคาแพงเท่าตัว ขณะที่ว่าขายกันวันละหลักล้านอีกด้วย ท่านผู้ฟังคะ แม้ในวันที่หลวงปู่กล่าวเตือน พวกคนจะไม่แสดงอาการตื่นตระหนกมากนัก แต่ก็มีการแชร์คลิปดังกล่าวอย่างรวดเร็ว จนสื่อหลายสำนักนำไปเป็นประเด็นข่าว อย่างไรก็ตามหากย้อนไปก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เคยมีผู้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้แล้ว คนแรกก็คือรองศาสตราจารย์เสรี สุภราทิต ผู้อำนวยการ ศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต โดยดอกเตอร์เสรี ได้ให้ทัศนะว่าจากการติดตามได้ศึกษาข้อมูล งานวิจัยในระดับที่มีการศึกษากันนั้น ชี้ให้เห็นว่ากรุงเทพและปริมณฑลมีความเสี่ยงสูงมากที่จะจมน้ำใต้น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปริมาณน้ำฝน น้ำเหนือหลากที่จะเกิดขึ้นในหน้าฝน ขณะที่น้ำทะเลหนุนสูงถาวร ซึ่งใน สามสิบ ปีข้างหน้าจะสูงขึ้นอีก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร จึงเป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก เพราะจากงานวิจัยพบว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในลำดับที่เจ็ดที่มีความเสี่ยงน้ำท่วม ชายฝั่งเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทั้งนี้ดอกเตอร์เสรีก็ได้อ้างถึงข้อมูล สาม งานวิจัยที่ชี้ไปในทางทิศเดียวกัน โดยกล่าวว่า ผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ทำงานกับคณะทำงาน ไอ พี พี ซี หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว ผมจะเห็นข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ สาม งานวิจัย และมันก็ชัดมากๆว่าน้ำทะเลจะหนุนสูง ซึ่งในปี สองพันสามสิบ พบว่าชายฝั่งทะเลทั้งหลายจะหายไป ไม่ใช่พูดกันแบบลอยๆ ผมจึงอยากกระตุ้นให้รัฐบาลได้เตรียมรับมือให้พร้อม ที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ให้เป็นจริงเป็นจังสักที ส่วนอีกคนหนึ่งที่ออกมาให้ข้อคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไตรเทพ วิทโกวิทเทน อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้เปิดบทวิเคราะห์ผลกระทบ จากภาวะโลกรวนว่าก็กรุงเทพมหานครเป็นหนึ่งในมหานครที่มีความเสี่ยงจมบาดาลภายใน ห้าสิบ ปี ซึ่งมีสาเหตุสำคัญ สาม ปัจจัยคือ หนึ่ง การทรุดตัวของชั้นดิน เฉลี่ย สองถึงสาม เซนติเมตรต่อปี สอง น้ำทะเลหนุน และ สาม การสูญเสียน้ำใต้ดิน จากการใช้น้ำบาดาลในอดีต ท่านผู้ฟังคะ ล่าสุด ศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ อดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง นายกวิศวกร นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย และประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็ได้ออกมาแสดงทัศนะในเรื่องเกี่ยวกับการจมบาดาลของกรุงเทพมหานครว่ามีความเป็นไปได้สูง เพราะจะเกิดขึ้นในอนาคตอีก สิบห้า ปีนับจากนี้ ทั้งนี้ก็ได้ด้วยลักษณะทางกายภาพของกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีโอกาสได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุน โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้เคียง อย่างเช่นสมุทรปราการ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ หรือป้อมพระจูลจากอดีตที่ผ่านมา เมื่อน้ำทะเลหนุนจะไหลเข้าท่วมถนนที่อยู่ริมแม่น้ำ แต่ปัจจุบันเมื่อน้ำทะเลหนุน ระดับน้ำจะแผ่ขยายเข้าถึงเขตเมือง แล้วในเรื่องนี้ ดอกเตอร์เอ ซึ่งเคยลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ย้ำว่าหากรัฐบาลไม่เร่งแก้ปัญหาและเตรียมการรับมือ โดยวิธีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำ สร้างประตูระบายน้ำอย่างจริงจัง และต่อเนื่องให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง เหมือนเช่นการแก้ปัญหาเมืองจมบาดาลอย่างเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเขาสามารถเอาชนะปัญหาน้ำทะเลท่วมแผ่นดินได้อย่างถาวร กรุงเทพมหานคร อาจจะกลายสภาพเป็นเมืองจมบาดาลภายใน สิบห้า ปีนับจากนี้ ดังนั้นเมื่อประเมินจากข้อมูลรอบด้าน ซึ่งดูเหมือนจะสอดคล้องกับคำทำนายของหลวงปู่คนไทย โดยเฉพาะชาวกรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียงคงต้องตั้งสติและใช้วิจารณญาณให้ดี ว่าควรตื่นตระหนกและเตรียมพร้อมอพยพถิ่นฐาน หรือบางเฉยทำมาหากินต่อไป ท่านผู้ฟังคะ ทั้งสายธรรมะและสายวิทยาศาสตร์ต่างก็มีข้อเตือนภัยไปในทิศทางเดียวกัน ว่ากรุงเทพมหานครและพื้นที่ชายฝั่งจะมีความเสี่ยงสูงที่จะเจอกับน้ำท่วมรุนแรงในอนาคตอันใกล้ แม้เวลาจะแตกต่างกันบ้าง แต่ก็พอมีจุดตัดที่ตรงกันในระดับความรุนแรงและผลกระทบ ท่านผู้ฟังคะฟังแล้วก็ให้เตรียมรับมืออย่าประมาทอย่าตื่นตระหนกจงมีสติในการใช้ชีวิต สิ่งที่กำลังจะมาถึงย่อมดีกว่าที่สิ่งผ่านไปแล้วแน่นอน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ